มาแล้วพี่น้อง <laughs> ผีเจาะปากมาแล้วมาช่วงดึก
เอาอีหลีบ่ ไล่แล้วบ่
<laughs> เออ
สวัสดีครับพี่น้อง
พากันมาแต่ไสเกาะ
มาแต่ทางหลัง <laughs> เออมาแต่เฮียนครับ มาแต่เฮียน
ได้หยังมาต้อนพ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็เย็น
อันอย่าว่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเฒ่าพี่น้องมัน
พี่นางพี่นาง
เออพี่นางวางสัญญาซะเด้อเด้อเด้อ
โอ้ผู้ใดผู้เป็นเขยใหม่เกาะ
เคยไหมบ่
เออ
แอดดี้พุ่นแล้ว
ได้ล่ะได้ล่ะคือผู้เขยใหม่แล้วเฮ็ดหยังอยู่
โจข้อหักอยู่พุ่น
พี่เด็กผู้เขยใหม่ก็ได้พี่น้อง
สวัสดีครับ
ผู้เขยใหม่เอาปลามาฝากพ่อเฒ่าแม่เฒ่า100ตัวว่าซั่นพี่น้อง
แม่น
ร้อยตัวมันเตี้ยนลงรถเหลืออยู่3ตัว4ตัว
เอาเมื่อกี้
อันนี้พระเอกก่อนเฮาตอนนี้กำลังเฮ็ดน้ำจิ้มอยู่พี่น้อง
ครับผม
เมื่อตำแห้งเมื่อกะชิ้นนี่
นี่
ตำน้ำจิ้ม
พระเอกเขากำลังกระแสมานี่นี่ พระเอกซักไส้พี่น้อง
เป็น
ก็ สวัสดี
ดังไปพี่น้อง
จังรังเกียจเกียจ
มาเด้อพี่น้องมากินย่างปลาดึก
มาฮอดใส่แมสก็ยังคนบ่เคยรู้อยู่นกัน แต่แม่งติดโควิดมันตายเบิดแล้ว สิไปย่านหยังโควิดเขาปัวเศร้า
ๆเศร้า
เออ
เออ
แต่โรคบ้าเศร้าบ่
โรคบ้าหยัง
ว่ามันก็ตั้งแต่ลูกมากับเช่าน้องสีธัญญาเขาก็มี
คันเจ้าคอยที่บอกได้
เออ
คันคนบ่บ้านมาทางนี้บ่ได้เด้อ
เออ
คอยที่บอกไว้
ทางใดก่อ
ทั้งผีบ้า
ทางนี้ล่ะ
ตั้งลำนี่ละ
เอ้าหัวหน้าเพชรตัดหญ้าอยู่ไสล่ะใจเย็น
ตายแล้ว
เป็นสัญญา
มันเป็นคืนเดือดดูคุณพี่น้องฟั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 งหัวหน้าเพชรตันยาบืนหม้อขอกขอกอยู่เทิงเฮียนคุณพี่น้อง จะโกนแห้งอะไรเลย
อันนี้5 ทุ่มกว่าแล้วเด้เนาะนี่พากันเฮ็ดแนวอยู่ในกิน5 ทุ่มกว่าพี่น้อง
นี่แหละ
แนวอย่างมันไหมแนวเล็กปิ่ง
พี่แอดดี้แล้วหัวกามันมาแต่ ซี่เขาพี่น้อง
ขามันอยู่ใส่
ขามันอยู่พุ่น
ย่างอยู่นี่เลย
ได้จักสอบกับพี่เขาคือว่าอั่นเศร้าลำมันคักเถอะ
ไปเอาขึ้นมาพี่ไป
ไอ้ว่ามันได้อุ้มกลัวนี่แหละ
ขากับแนวอย่าง
อันเอามาควงมาหันมือมันไล่สดอันอีพี่นี่เดียวจังสิกลับขึ้นไปหายเบิ่งว่าสิได้จักสอบ
ขาเต่ากับอัน
โอ้แต่ว่าเอาใส่เหยื่อไว้ซื่อๆเนาะ
แม่นใส่พลานไว้โอ้อันตากไว้เยอะนะ
โลด
อยู่นี่ก่อนแล้ว
ก็คาดว่ามันสิบ่30กว่าอยู่บ่30 40อยู่มันหลายอยู่แม่ก็สิว่าไหม
โอ้
แต่มันใส่สอบหัวอาหารปลาดุกมันสิได้80พุ่นก็บ่จักอยู่
นี่ผู้เราสีเศร้าลำนี่ผู้นี่
เจ้
200สอบต่อปีผู้เด่น
บ่หน้าสุรายติ
หน้าหลายมูลหลาย
เจ้
มันบ่หลาย
มันมีจากทรง
แต่คือว่ามัน เข้าใจว่าคือว่ามันมีแต่ขาวดำไง
แม่เราแม่อัน เว้าแล้วว่า
กำนะบอก
เอาบอกกันเป็นการนี่เป็นสีเขาช่วยกันนี่สีเขาช่วยบักแซก
เสีย ซอยสีเสียนสีสูบปลาสู้กินพะนะ
อือ
แม่แล้วว่า
ตัวปลาเนี่ยปลาน้องบักใหญ่พี่น้องปลาควาย
สีมือใดก่อนแซกสีมือใดก่อน
แม่มันสิไปสวนเข้าขึ้นพุ่นติน้อง
คุณไอ้จามเจียมเจ้าข้าวไปรวดนี่มัน
สีมือใดก็สีเขา
ชี้มือใดบอกว่าถือพี่น้องเดี๋ยวเอาขึ้นร้านเอาขึ้นร้านก่อนยัง
มือเพิ่นสิมือเดี๋ยวอยู่จักสองมือ
มือเอื้อนเลี้ยวสวงให้กันแล้ว
รับรองว่าปลามันสิเต้นนี้เลยปลาบ่ค่อยได้ตายจักเจ้า
มันบ่เต้นไปแค่ได้ดอก
ป้าดเพิ่นนึงคือกระโจมเตาไฟไปได้ปะ
เอ้าจับจิกเอาไปพุ่นติ
เออ
แม่มันนี่
โจมอุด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 
เป็นพระเอกเป็นหมอลำนักร้องบ่คือดอกพี่น้อง
เออ
อันเป็นคอนว้อยหรือว่าเป็นแผนกพ่อครัวแม่ครัวคือเราคักอีหลีเพิ่นนี่
แม่นี่
ผู้ซอยพอวีทุนบ่
แม่นผู้ซอยเพื่อวิทุน
แต่ว่าก็บ่ได้ดูถูกความสามารถคนเด้
บ่ได้ดูถูกหรอก
อีหลีอีหลี
แต่ว่ามันคนเฮามันเก่งบ่คือกันแม่น
เก่งบ่คือกันคนเฮาเก่งบ่คือกัน
เออ
ได้ยินแว่วๆว่าอีพ่อว่าสิให้อยู่ที่มันผีจ่อปากว่าซั่น
เพิ่นเนี่ย
เออ
มีใบสมัครไป
บ่ทันละปิ้นใบสมัครเลยอีพ่อว่า
เด้อน้องเด้อเออ
เออ
ต้องเขียนชื่อเบิด
แม่นต้องถามมีที่ปรึกษามีประธานนี่เออ
เบิ่งโลดพุ่น
นี่เลขานุการ
ผู้ใดเป็นประธานนั่นเซ็นอนุมัติ
อันนี้ประธานอันนี้เลขานุการ
เออ
อันนั้นที่ปรึกษา
ที่ปรึกษานอนล่ะบ่
ปรึกษานอนรับแล้ว
บักอันบักอ้วนนั้นมันเป็นหยังมันตักเองมัน
ตอน
กรรมการพะนะ
ซอปิงปิงกำลังสิมาเด้
สอนปิงๆกรรมการส่วนลวดเออกรรมการสายสวนเออสายยังก่อน
ใช้แดก
สายแดก
กะสิเดโพ
มันใส่คักใส่ในแต่เกียร์แม่งหวีมันบ่หาเบิดลงกันงานพุ่นติ
มันบ่เข้มดิ
มาแบบเด็กๆพี่น้องเอ้ยถ่า
เด็ก ดำกำตาพี่น้อง
ไล่สดฮอด3ทุ่มถ่าอ้ายนี่เด้อล่ะว่าซั่นปลากำลังไปปลา100ตัวปลาก็ว่าปลานิล100ตัวแม่กูสิทั้งตากทั้งเอียบทั้งทอดบ่ว่าซั่น
ว่า ออกเนาะคือว่าน่ะ
จนอีพ่อขุดสาไปทาพุ่นละได
แล้วว่าสิมาเลี้ยงซอตื่น
เรื่องว่าจะมาเลี้ยงมันกินจังได๋ก็กินบ่เบิดดอกว่าซั่น
เพราะว่า
ฮอดปลาเหลืออยู่
บ้านเจ้าเนาะเขาว่าพ่อไอ้เฮ็ดเจียวปลามา100ตัวดูปลามันเอามาจากไหนจังสิกินเบิดทีมงานจังสิอยู่บ่2-3มื้อมันปลาซิวพ่อมันโอ้ย
4ตัว
ไป
ไปทางพุ่นพี่น้องพระเอกก่อนเฮาตำมัน อันนี้ซะก่อนพี่น้องให้เราตำแก้วแล้วสินำก้นไปสำนักงานก่อนพี่น้องเดี๋ยวเราเข้าไปสำนักงานก่อนเด้อพี่น้องนี่พี่น้องดังไฟ
แบบว่าเสียที่ว่าเสียทั้งการบ้านการเมืองหรือว่าอย่างต่างๆก็บ่เคยอันนั่นนี่
ทำไม
เตรียมย่างปลา PSD เล่าปลามาฝากพี่น้อง
เอาใส่ละแม่ถามหน่อยดิจะอยากอายบ่เอา
โทรศัพท์อีหลีได้มันก็ได้ตัวใหญ่ไปตึกว่าใส่ลูก
เอ้าพวกผมเรียนไก่เคลื่อนมาอ่อนแล้วครับน้ำซี่กำลังหล่นทางมาผมก็ว้าย
ผมบ่ได้
สนอก
ผมบ่ได้ตึก
สนอก
เนี่ยผมบ่ได้ตึกเนี่ยผมย้อนวิ่งไปมันบ่ถือ
เอาเขาเอาเขาเหนียวอัน
ติดดังตอนนี้ติดดังมุดเอา
เอาเหนียวอ่ะยัด
เออเดี๋ยวผู้ใดก่อนเป็นสิเป็นลูกเขยแม่พ่อนน่ะ
ดีเด้เสียคนใด
ที่เป็นใส่หลายทางจูงใจผู้ที่ใส่นะกันที่ใส่ทางเหนือประเทศใดทางใต้เอาผู้เคิงซะไปแม่
ผู้คือ
ผู้เครื่องผู้ใดล่ะ
อันผู้ชื่อว่าแอดมินโมโมนะโมนะโม
นี่เด้
เออ
ใส่นี่ครับ
เอาสิลูก
ผมเห็นหน้าเพราะนั้นผมขี่ยอรถนั่นมาแม่
แม่สิถามว่า ถามเขาไปลูก
เออ
ถามเขาไปก่อน
เราว่าเรามากอยู่พอนะ
เออ
ถึงเขี้ยวเราก็ไม่ทำให้เสียใจนะ
เออ
เขาจะแขว
ไม่หล่อไม่เท่แต่มีเสน่ห์ที่ขุมตา
เออ
ก่อนสิมามากลูกสาวฉันก็ไปอันปูนหินปูนเอาก่อน
เอ้าเขาเจ้าท่วงก็อยู่ได้แม่ก็ว่าโอ๊ยไปเศร้าสลาเลิกซะเศร้าเกี่ยวสมา
เออ
มันเสียบุคลิก
จะว่าจังไดบัดนี้
พอก็ได้ว่าโอ้คนเฮานี่คันมันสิมากันนี่มันจะได้มากับมักเด้
เออ
นี่
ร่างกายรูปลักษณ์สังขารนี่มันเปลี่ยนแค่สังขารเพียงภายนอกก็ซื่อดิ
เออ
ปีมันอยู่ที่ใจและความเข้าใจกันต่างกันเด้
อืม
เอาวันนี้แม่สิถาม
ครับ
ถามเขาไปอันมาโม่นี่ถามเขาไป
บ่ท่านถามอยู่ว่าเขามีแฟนไป
บ่แม่น
ถามอะไรครับ
ถามว่าลาลามักผู้ชายบ่ถามว่าลูก
เอาเธอบ่มักผู้ชายเธอมักไผ
เออ
จะว่ามักทอมเหรอ
ไอเอสเจ้าถามแม่ป้าไปแม่ป้าแล้วยังไง
นิ้วเย็นๆนั่นเองมันสิสูเอ็นอุ่นๆเนาะ
เออ
ฮะ
เพิ่นมัก
โอ้ยเนาะ
ไอเอสเขาบอกว่าถามแม่ป้าไปแม่ป้าแล้วยังหนายากอยู่ได้นี่
พี่แม่ป้าทำอะไรก่อน
ฝากเนื้อฝากตัวนำเล่าแม่
วัดนี้วัดนี้วัดนี้
ฝากเนี่ยฝากตัวเร็ว
แต่มือแรกแล้วแต่มือออดิชั่นแล้ว
ผู้นี้เด้ผู้นี้หนายาก
ตากแชทส่วนตัวหาได้คุณป้าที่เขารักที่ละผูกพันสนอก
เออ
เออ
อ่ะแสดงว่าปิงตั้งแต่แรกเจอแล้วตาสัน
เฮ้ยสบตา ตาถึกตาต้องใจดิครับอยู่ไกลมันแล้วก็จักตัวแม่
เออ
ถ้าหาแม่ป้าโดยคงเลยเขาหาแม่ป้าก็เลยนะครับแรก
เออ
ฝากเนื้อฝากตัวโอ้ยจังสันจังเสียนผู้นั่นจังสันนี่ซื้อว่าจังไหนสันนี่
อืม
ไปจังสันนี่เอา เออ คือว่าใจประสงค์แล้วเมืองเกี่ยวกับนั่นฮอดเนาะ
เออ
ใจประสงค์ยอดแล้วในทำคนหาดิเออคืออยากจูงแขนเขาผ้าขวนป้อนแขนหน่วยมือขวนป้อนแขนไอ้มือใส่ป้อนแขนหน้าไปนั่นเด้
ถามพ่อเฒ่าไปบัด
แชร์เน็ตให้แม่หน่อย
ถามพ่อเฒ่าไป
พอเฒ่าบ่ท่านได้เว้าดิแต่ว่าพอเฒ่าเพิ่นจะเว้ายากตัวที่พี่น้อง
เออ
เพราะว่าหน้าเรานี่เป็นแบบว่าสนิทว่ายิ้มแน่บ่ยิ้มแน่นะ
คือว่าจังซั่น
บ่อ่านใจเรายากอยู่ดิเดี๋ยวนี้แต่ว่าข้อยก็สิเอาความดีสู่เขานั่นล่ะ
เออ
ข่อยบ่ท้อย่อท้อดอกพี่น้อง
เออ
ก็พ่อเฒ่า
แต่ว่าเขาเจ้าสิว่าข่อยมักใหญ่ไฟสูงดิแต่ว่าก็คือว่าล่ะคือเฮาก็
เออ
เขามากันเนาะ
ไม่เนาะแม่นเอ้ยเจ้า
เดี๋ยวคนมากันเนาะ
แม่นคนฮักกันฮักกันนี่บ่ได้เสียเงินพอบาทนี่พี่น้อง
เออ
แม่นครับฮักไปโลดพี่น้องบ่เสียหยังดอกคือจัง FC ฮักอันศิลปินจังซี่แหละพี่น้อง
อืม
ฮักไปโลดครับ อันส่วนว่าเขาสิตอบรับจังไดก็อันก็เป็นเรื่อง
ตัดหญ้าให้เราก่อนมื้ออื่นนั้น
เออตัดหญ้าทดแทนนี่เพิ่นทานี่
คันตัดหญ้าให้เรานั่นเราอาจสิยกลูกสาวกลางให้ก็ได้
จังซั่นแล้ว
ไปถามเราเบิ่งก่อน
มื้อห้ามได้อผู้ใดห้ามจับเครื่องตัดหญ้าไว้จองผู้เดียวเลยมื้อนี่
เอ้า
อีหลีฮะ
อยู่คลิปได้ดิเจ้าเว้าอีกได้ดิ
ข่อยนั่นล่ะ
พ่อเพื่อเครื่องกันหาหยามันห่างลูก
ไปจะไปซ่อมเองเลยมาที
ผมสิไปซ่อมก็ได้ครับ
เออ
เดี๋ยวบ่เครื่องตัวนี้มันคันผู้อื่นจับมันจะเป็นตัวครับ
นี่ล่ะสร้างเก่าแม่นเนาะ
มันจะใครอยากป่วยรวดคันแต่ว่าคันเจ้าของมันจับมันจะจากรวดตัวพี่น้องเป็นจังซั่นครับเครื่อง
นั่นแหละเนาะเขาเอิ้นว่าคนหูใจเนาะ
แม่นครับผมคนหูใจคือกันครับ
ปาก
คือหลายกล้องแต่ก็ยังสิเอาซ่องได้ซ่อง7ซ่อง8ซ่องใดเด้นี่
เข้าสิบ
คือหลายอัน
ลูกวันนี้แม่สิว่าแม่สิว่าจั่งซี่บัด
ครับ
อันคำว่าผู้สาวสิมักนี่เนาะลูกแม่ว่าต้องไปบริหารแขวซะก่อนนี่แม่ว่า
ครับ
เออบาดนี้
ยิงแขวดู
แต่ว่าข่อยเป็นคนมีเสน่ห์เด้ข่อยเกิดวันพฤหัสเด้
เออ
ข่อยเกิดวันจันทร์นะพี่
นั่นเห็นบ่พี่น้องสังเกตแขวเด้อคันแม่นผู้สาวเขานอนนำเด้อคันแม่นมื้อแต่งงานนี่
ครับ
ห้วยคันแม่นแม่เดี๋ยวจะถามใจแม่เลย
เลยให้
แม่จะปิดไฟก่อนแล้วก็สิหลับตาวาดภาพว่าแม่ได้นอนกับพระเอกหนังอยู่เด้
เอ้า
จังสินอนได้หั่นนะว่าหยังดอก
เขาติดตัวมาแล้วนี่คุณแม่
เออ
วันที่26เสียไปไทยMV มานะ
อินดี้เพลงหยังพี่
คันเว้าก็แฮงเด้บัดนี้
เอาความจริงนี่นี่ครับ อันไอ้ไส้ใครเจ้าอยู่พิษณุโลก
เออ เออ
ค่ายเพลงมัดแตงมิวสิกของไอ้เกียรติน้องโดนเจ้าของเพลงยายสีบ่มักบ่มี
เออ
เพิ่นว่าสิไปซอยไอ้ซอยไส้เด้อเพิ่นน่ะว่า
ว่าถูก
สิไปถ่าย MV เพิ่นน่ะก็เลยว่าครับผมสนอกรอเบิ่งว่างานผมสิว่างบ่มันสิมีอะไรมื้อใดจังซั่นสินะ
อืม
แม่นครับไอ้สิไปซอยเพิ่นเก่าล่ะ
เพิ่นให้เรียนบทเป็นอีหยังน่ะ
จักว่าบ่ทันได้เว้ากัน
ยางผ่านกล้อง
ครับอีกเรื่องหนึงเด้อพี่น้องเด้อฝากไปชมแหน่อันเพลงยาบอกว่าเฒ่าของเกียรติน้องโดน
เออ
กับเพลงมอรักไส้กรอก
โอ้
เล่นเป็นคนขายไส้กรอก
คนดังตัวนี้พี่น้อง
ก็บ่ดังปานใดล่ะดังแมบพี่น้องเอ้ย
21
อันอีกหนังเรื่องหนึง
อืม
ไทยกับหมู่พญานาคบ่ทันได้ใช้ตัวเดี๋ยวนี้นะ จังได๋สิ
วันที่ 21
เป็นน้ำหยังล่ะลูกเป็นน้ำหยัง
ปอบทั้งงัด
อ๋อ
เรื่องหนัง
ปอบทั้งงัด
ไทยกับหมู่แม่แดงกับหมู่พญานาคหมู่
อืม
ผู้ใดล่ะพญามาตินวิลเลอร์ครับ
อ๋ออันผู้กำกับเรื่องนี้เพิ่นประชุมอยู่สภาอัน
เข้าเห็นไหมนะ
อยู่อันศาลจังหวัดกาฬสินธุ์อยู่ขอได้เขาร่วมประชุมอยู่
นั่นล่ะ
เพิ่นนำเสนอเรื่องปอบทางงัดอันนี้
เออนั่นล่ะนั่นล่ะ
ได้ยินมาอยู่
ไออาจารย์ไอปีชาสาคร
แมน
แม่นเล่าซื้อเล่าแล้วเป็นผู้อยู่มหาลัยสาคาม
แมนไม่ใช่แดงนี่เป็นปอบ
แม่นพญามาตินก็เล่นเป็นไอ้แวมไพร์
เออ
แม่นเจ้าของไอ้นี่เลยเป็นผู้ซอยอันผู้ที่ตามกับพญานาคนะ
อ่า
แม่นแต่ว่าก็บ่ทันได้ใช้พี่น้องเขาไปเสนอกันทางใดบุว่าบ่ทันผ่านว่าสิได้แก้บ่ได้ท่ายแก้ท่ายหยังมันโควิดอีกก็ได้ยาวยืดมาเท่าปานนี้ล่ะ
แมน
อีกเรื่องที่สองบัดนี้ ปีไทยปีกายนี่อันซอมบี้ไทยบ้าน
ดารา อืม
ของไอ้สองโมโน29
อ่า
ก็บ่ทันได้ใช้แต่ว่าตัดจอเรียบร้อยแล้วว่าบ่คันบ่เป็นปีนี้ก็เป็นปีหน้าพะนะ
อ่า
แต่ว่านี่เขาเจ้าลงซ่องเขาไอ้ใช้แทนแน่นอนพะนะลงจ่องของโมโนนะ
อ๋อ
เขาเฮ็ดโปรเจกต์อยู่หาเรื่อง
ป้าด
แสดงความ
ได้คนดังตัวนี้มาอยู่น้ำเพชรลำเพิ่นนี่แม่
อันบ่ทันได้อยากอันขายเว้าหลายนะพี่น้องก็สิว่าโอ้ยได้อันหมอหันเจ๊งหม้องนี้มาจังซี่นะพี่น้องก็สิว่า
เอา
ไม่ได้
เว้ากันเป็นกัน
สี่ครั้งแล้วอะ
สีแตงจักบาทสีแตงเอามาเป็นเคยอันแม่พรจักบาท
โอ้ยให้กับบ่หนาก็หน้ากับบ่ต้องบ่มีหม่องเฮ็ดกินหม่องเฮ็ดกินก็บ่หลายนะนะพี่น้องเอ้ยอาศัยขอกินน้ำผู้หางเพิ่นห่างเพิ่นมีนี่ล่ะ
เออ เออ
ครับก็เอาแต่พ่อแม่เพิ่นสิพิจารณาล่ะเนาะต่างมาเฮ็ดมาสร้างน้ำเพิ่นได้เท่าใดก็สมมาภาควรพ่อบ่เสียหน้าเสียพ่อเสียแม่เนาะบ้านมีคือมีแปรแหมีจิบมีจอมเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้
พี่น้องว่าเท่าใดมาค่าราคาซอยลูกซอยหลานเนี่ยคันบ่พ่อกับ FC โจกเติมเนี่ยเด้อ
หันมาหาแม่ตัวลูก
แม่นบ่ครับ
ถามว่าแม่เสียจักบาทวางเสีย
แม่พรเจียจักบาทล่ะแม่
ฮะ
แม่เจียจักบาทล่ะแม่ค่าดอง
ต้องถามแฟนคลับก่อน ต้องถามแฟนคลับว่าความเหมาะสมประมาณใดแฟนคลับว่าเอา
ตายเจ้า
แม่แฟนคลับ
หันห้าข่อยไปแต่งแขวออกอีนี่ข่อยเฮ็ดแขวอ้อมหัวไปจังซี่นะพี่น้องข่อยก็สิบ่รอขึ้นอยู่ลือ
นั่น
เออ
นั่นตัว
ว่ามันน่าสนใจอยู่ดิ
ก็ห้าข่อยเปลี่ยนแปลงเลยเนาะ
เออ
แม่น
ว้ายลูกสาวแม่ผู้งามเนาะ
แม่นอยู่ครับ
ว้ายผู้งามเห็นที่แรกจนปิงอ่ะพี่น้องเอาเฮ็ดจังไดเห็นที่แรกปิง
พระเวท พระเวทมันก็ต้องคู่กำลังมาที่ดิ
นี่
เนี่ย ขาแดงก็ต้องคู่
เอาขนาดงอปลากันยังคู่กับรถ
แม่เราวันดีก็ต้องคู่กับเลวัตตา
แต่งแต่เท้างอปลาทรพ้นเท้าก็เป็นคนจนรถจะหน้ายังเอาซอนตั้งแต่นางไก่สอนก็ยังเอากับเท้าสิริวนไก่สอนห่วมบัดความหักไอ้มีตัวน้องสิเพ่มางอยู่เคืองทาง
เนี่ย
พ่อตะแดดเปียงปังไอ้ยังพากลางฝนอดสาทนความถูกจังดวนมาถึงน้องคันมาเห็นแล้วสิหนีไปทางอื่นเป็นลือ
เออ
มาเห็นแล้วบ่ได้ทืนเงินจ้างพี่บ่หนีอะไรละนะ
<laughs>
ทำน้องยืนชมนะพี่น้อง
แม่ อยู่ล่ะลูกข้าวงัวเพิ่นถอดคาบได้เด้
แม่นครับอันนี้ท้าวเอ็ดกับสิถอดข้าเพื่อนเลย
ถอดเสียงเลย
ตัวเรานี้ไม่ตั้งแต่ขี้โพเท่านี้พี่น้อง
โอ้ยเนาะอันนั้นมันละครมันนั่นมันนิทานปลาล่ำปลาล่าเด้
แม่นบ่ครับอันนี้ความจริง
โอ้ยอันความจริงนี่ไงกันบ่ปิดไฟนี่ก็วาดภาพนอนน้ำดารานี่หวยทำใจยากอยู่แหละแม่นว่าพี่น้องว่า
โอ้ยเดี๋ยวผมสิไปเปลี่ยนอยู่ดอกแม่
นั่น
อันแต่ว่าเขา
ว่าแต่เขาเอา
แต่จริงๆนะ
ฮะ
แม่สิบอกเลยจริง ๆ นางน่ารักดินางน่ารักดูจริงๆอะน่ารักเป็นคนแบบว่างามเลิกไหมพี่น้อง
ผู้ใดครับ
กันนี่ล่ะ
ตัวละ
นี่แม่แม่
ดีใจทำไมดีใจทำไมดีใจทำไม
โอ้ยแม่เฒ่าย่อง
นางน่า
แม่เรา
เขินเลยเด้บัดนี้
เขินเลยเด้
เขินเลยเด้บัด
เฮ็ดส่งผมก็เฮ็ดถึกนะถึกนะ
เออ
ผมเคยไปเปลี่ยนทรงใหม่เขาเจ้าบ้านบ่คือพะนะ
บ่คือทรงนี้บ่คือ
เ
ช่วงนี้ล่ะคือแล้ว
ทรงนี้คือแล้วคือแบบผีบาไปจังซั่นซิกนิกไปจังซั่น
คือด็อกเตอร์เลยใส่
เออเป็นแบบว่าบ้าๆบ้องๆมันน่ารักค่ะลูก
ครับผม
คือเจ้าของค่ะลูก
ครับผมครับขอบคุณ
ห้ามไปทำทรงอื่นเด็ดขาดเลย
ครับผม
นั่งคือ
มันเป็น character แล้วบ่ครับ
นั่นแล้ว
แต่ว่าผมหมากผมก็สิเศร้าตั้งแต่ถ่ายหนังเรื่องแรกดิอาจารย์ปิชาเลยว่า ตัวจะไปเศร้าเด้อเนี่ยมันเป็น character ของตัวแล้วนะว่าแม่นครับเขาเจ้าบอกผม
นั่น
มันเป็น character ของตัวแล้วบัดนี้ไปถ่ายหนังสิเขาจะเอา character นี่มันก็ได้เลย เขาบ่ต้องมาแต่งแขวแต่งหยังให้เฮาอีกนะคือว่ามันได้เลยประมาณนี้เนี่ยประมาณนี้ครับแล้วอีกเรื่องหนึงพอท่านเด่นไทยอันรักข้ามคลองไอ้บ้านนานเดอะซีรีส์ไอ้ช่อง36ผมไปออดิชั่นอยู่เมืองนนท์ก็ว่าสิเปิดกล้องวางช่วงกันยาช่วงกันยาที่ผ่านมาคือนี่แหละครับก็มาโควิด
พี่น้องเว้านัวหัวมวนจะเข้าพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง YouTube หมอลำมักจ่ม official ด้วยนะครับขอบคุณครับพี่น้องครับ
เสด็จเลย